มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงถล่มที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ผู้สูญหาย 3 ราย จุดถล่มคาดว่าอยู่ลึกจากปากอุโมงค์ 1 กิโลเมตร 23:30 น.วันที่ 24 สิงหาคม 2567 เกิดเหตุอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงไทยจีน ช่วงคลองขนานจิตตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ดินถล่มทับคนงานขณะที่กำลังปฏิบัติงานขุดเจาะอุโมงค์ได้ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างเมตตานครราชสีมาระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือในที่เกิดเหตุเป็นไซต์งานขุดเจาะอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงคลองขนานจิตตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของผู้รับเหมากำลังระดมรถแบ็คโฮขุดดินใส่รถบรรทุกเพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือคนงานที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์ สถานการณ์ล่าสุด 25 สิงหาคม 2567 นายสมปองรอดตุ่นนายกอบต.จันทึก ที่ติดตามค้นหาผู้สูญหายบริเวณหน้าปากอุโมงค์เล่าว่าภูเขาที่มีการเจาะเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเป็นภูเขาหินปูนซึ่งเหตุเกิดจากหินที่ทำการขุดเจาะสไลด์ลงมาทับคนงานในอุโมงค์คาดว่าจุดที่ถล่มอยู่ห่างจากปลายอุโมงค์ประมาณ 1 กิโลเมตร ตอนนี้การช่วยเหลือผู้สูญหายผู้ที่ทำการก่อสร้างอนุญาตให้เพียงคนงานเข้าไปเนื่องจากมีความอันตรายเสี่ยงจะถล่มต่อเนื่องตอนนี้มีรถบรรทุกวิ่งเข้าไปเพื่อขนดินออกมาจากอุโมงค์ต่อเนื่องตลอดทั้งคืนสำหรับผู้สูญหาย 3 คนเป็นชาวจีน 1 คนและชาวเมียนมา 2 คนขณะนี้ยังไม่พบผู้สูญหายจากการสังเกตพบว่ารถบรรทุกที่เข้าไปขนดินถล่มต้องใช้เวลาวิ่งเข้าไปกว่า 20 นาทีถึงจะวิ่งออกมา โดยดินที่รถบรรทุกนำออกมาเป็นดินร่วนที่มาจากการเจาะทำอุโมงค์ จากการสอบถามพบว่าตอนเกิดเหตุเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 24 สิงหาคม 2567 ระหว่างที่รถแบ็คโฮกำลังทำงานขุดนั้นมีเสียงดังพบว่าดินถล่มทับคนงานในอุโมงค์ซึ่งการขุดเจาะอุโมงค์เส้นนี้เป็นการเจาะผ่านภูเขาในแนวราบ เมื่อคืนระหว่างรอกันอยู่ด้านนอกนั้นยังมีดินถล่มตลอดเวลาในการช่วยเหลือตลอดทั้งคืนมีรถวิ่งเข้าออกอุโมงค์ตลอดเวลาเพื่อลำเลียงนำดินออกมา ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ